สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน นะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามช่อง JK โน ด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ขายที่ดินตำบลดงพลับ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นช่วงรอยต่อของโคกสำโรงนะคะ ที่ดินทั้งหมด 12 ไร่นะคะ ราคาไร่ละ 160,000 บาทค่ะ ขายยกแปลงนะคะ ยกแปลงก็รวมแล้วก็เป็น 1,920,000 บาทนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ห่างจากลาดยางเข้าไปประมาณ 200 เมตรนะคะ คอนกรีตเข้าไปถึงแปลงที่ดิน ตอนนี้นะคะ มีน้ำประปานะคะ มีไฟฟ้า ติดกับที่ดินนะคะ ดินดำดีนะคะ เหมาะสำหรับการทำเกษตรหรือว่าใครจะปลูกเป็นบ้านพักอาศัยก็ได้นะคะ ราคากันเองนะคะ นัดชมได้นะคะ แปลงข้างๆก็มีอีก5ไร่ก็ขายเหมือนกันนะคะ งบพอประมาณ ใครจะแบ่งก็เชิญนัดชมได้เลยนะคะ พิกัดการดูที่ดินนะคะ เราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ มีไลน์ของคนขายด้วยนะคะ เราก็ใส่ไว้ใต้คลิปเช่นกัน ท่านใดสนใจเป็นพิเศษนะคะ นัดชมที่ดูก่อนได้นะคะ อยู่ที่บ้านหมี่ลพบุรีนะคะ ไร่ละ 160,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนพบกับ JK โน ได้ในคลิปใหม่นะคะ มีคลิปดีๆมาลงให้ชมกันในทุกๆวันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ